สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้า อาวอาน้าบ่าวน้าสาว แฟนคลับ เอฟ ซี หนุ่มสาวดาวเสียง และท่านกำลังที่ติดตามรับชมคลิปของอนันต์ทัวร์ ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ภาพที่ท่านมองเห็นอยู่นี่ก็คือทุ่งนาบ้านอนันต์ทัวร์นะครับเนาะ นี่ครับบ้านอนันต์ทัวร์นะครับ หลังจากเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ฝนตกลงมาแห้งเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศก็รู้สึกว่าจะชุ่มชื่นนะครับเนาะ ตอนนี้สายฝนก็ยัง ปล่อยๆอยู่นะครับเนาะ นี่ฝ่ายสายฝน อากาศพายุเข้านะครับเนาะ นี่ครับ มื้อนี้อนันต์ทัวร์บ่ได้ไปสนามครับ เพราะว่าสนามปิดหมดครับสารคามขอนแก่นครับสนามงัวสนามควายปิดหมดนะครับเนาะมื้อเช้าไปสนาม บ้านสาดเบืองพ้นครับ ปิดครับ <laughs> ครับทางเส้นนี้ก็ทางไป หน้าดูนะครับเนาะนี่เขตบ้านอนันต์ทัวร์นี่เขตต่อ ติดกันกับเขตหน้าดูนะครับเนาะต่อไปหันกับบ้านของเงาเนาะจากนี้ไปสามกิโลนะครับเนาะแล้วไปพระธาตุกับบ่อไก่นะครับเนาะ นี่บรรยากาศ ท้องทงหน้านะครับเนาะ ฝนตกมากกันยังพันได้มีน้ำขังครับ นี่ครับ สภาพ <laughs> นี่ทางนี่ไปเขาไปในบ้านนะครับ ไป อำเภอนาเชือกกับไปเสนีนะครับเนาะนี่ครับนี่ มีเสียงเครื่องเลยเครื่องเพิ่นตัดต้นไม้ล้มนะครับเนาะ หลังจากวันที่สามสิบเอ็ดตอนแรงๆนะครับสามสิบเอ็ดตอนแรงฝนกับพายุมาแห้งครับ ก็ทำความเสียหายอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าสิเป็น เฮียนซ่านบ้านซองเป็นวัดเป็นว่าเป็นต้นไม้เป็นโรงเรียนสินะครับ ซึ่งก็ได้รับความเสียหายพอสมควรนะครับนะครับนี่บ้านผมครับบ้านปลาขาวนะครับเนาะ ตำบลสันปะตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้ผมสิพาพ่อพ่อแม่พี่พี่น้องครับ ไปตรวจเบิ่งสภาพความเสียหายของหมู่บ้านผมนะครับเนาะ ว่า ได้รับความเสียหายส่ำใดนะครับเนาะนี่ไทบ้านพี่น้องเพิ่นก็กำลังสิตัดต้นไม้ออกจากหน้าครับซึ่งหน้าอันนั้นนั้นทั่วนี่ก็ ต้นไม้โคน <laughs> ต้นไม้โคนหลายต้นนะครับไอ้ คอกงัวนะครับต้นไม้โคนใส่คอกงัวครับเนาะเกือบเกือบงัวสิตายนะครับ นี่ครับวันนี้อันนั้นทั่วก็สิพาพี่น้องเฮาเรียน พาบ้านนะครับสิไปเบิ่งวัดก่อนเนาะครับเนาะสิเข้าไปในวัดก่อนแล้วก็สิไปเบิ่งโรงเรียนแล้วก็สิจากนั้นก็สิเบิ่ง เอ่อ บ้านหลังใดเนี่ยออกเนาะครับเนาะเบิ่งความเสียหายเนาะครับเนาะ เบิ่งภาพไปนำกันมาพร้อมกันนะครับนี่
ขายกันถูกๆครับ
นั่นตัวที่ผ้าผ้า ทั่วครับทั่วรอบบ้านครับเนาะ หลังจากไปเบิ่งแต่บ้านอื่น มันนี่เบิ่งบ้านเจ้าของนะครับมันนี่ เบิ่งวิวบ้านอนันต์ทวนเพราะว่าวิวเป็นจังไดนะครับเนาะ นี่ครับสภาพหมู่บ้านผม นี่ต้นไม้ครับ ลม ต้นไม้ล้มเลยนี่นานนะครับเนาะ ทางนี้ทางสวนบ้านทางนี้บ่ ได้รับความเสียหายอย่างนะครับเนาะ หลังคาบ้านก็ยังอยู่ดีปกติ นี่เล่า เล่าเขาอนันต์ทวนครับนี่ นี่บ้านอนันต์ทวนครับเนาะ พี่น้องท่านได้เห็นอยากมาเรียนว่ายามกับมาเด้อครับนี่บ้านอนันต์ทั่วครับ เราเอางูออกผูกครับ ต้นย่อมลม นี่ครับทางเขาวัดนะครับเนาะ วัดทรงศิลา ชื่อวัดนะครับวัดทรงศิลา บ้านปลาขาวนะครับเนาะ โอ้ ต้นไม้ในวัดลมหลายครับนี่ ลมแล้วนี่แหละนานเลย นี่ นี่ครับต้นหางนกยูงโคน ดีบ่ได้ลมถึกสลาเนาะ นี่มันลมไปทางนี้เนาะครับนี่ บริเวณนี้วัดเนาะครับเนาะ วัดทรงศิลาปลาขาวครับ โอ้ต้นขามก็ลมพี่น้อง ต้นขามก็ลมครับโอ้ทางนี้ต้นไม้ลมหลายครับนี่ ในวัด หลังคาวัดบ่ออกครับ เพิ่งกุฏิ กุฏิหลังน้อยทางนี้ดิ บ่ออกครับดีอยู่ ต้นไม้ทางนี้กับบ่ลมครับโอ้ ต้นม่วงลมครับ ต้นม่วงลมตัวนี่มอบจ้อง ต้นต้นต้นยังลมเนี่ย โอ้ต้นจำปา ป่ากันคู่ทางนี้ลมเนาะ โอ้โอ้ราคาบทเสียหายอยู่บ่ ครับถาม หลวงพี่เพิ่นว่า นี่โบสถ์ต้นไม้ต้นไทรล้มแล้วก็ ราคาโบสถ์ก็เกิดความเสียหายอยู่ว่าซั่น พายางเข้าไปเบิ่งครับเนาะ โอ้นี่ครับ โบสถ์โอ้ ต้นไทรต้นนี้ล่มเลยครับนี่ ต้นไทรไทรย่อยล่ม บ่ล่มครับงาหักบ่ล่มนะครับงาหักซื่อนะครับเนาะ นี่คือบริเวณโบสถ์ครับ นี่ ต้นขามบ่เป็นหยัง อืม นี่พวก สร้างแล้วมาตัด นะครับราคาโบสถ์โบสถ์ก็เริ่มทรุดแล้วครับนี่โบสถ์ สร้างมาหลายปีแล้วนะครับเนาะนี่ เริ่มซีดเริ่มเก่าแล้วครับ กำแพงก็เริ่มเป็นคราบแล้ว อันนี้ห้อนงาใบตาแรงๆบนนี่ต้นนี้ หมูนี่ อืมนี่ครับหลังคาโบสถ์ นี่โบสถ์เนาะ หลังคาโบสถ์เสียหายบ่ ฮะ ทางไหนทางทางพี่บ่
ทางงานใหม่บ้านหนึ่งลง
โอ้ทางนั้นนะ
ทำไมงาน เราเต่าขึ้นอยู่
ต้นให้ลมเนาะต้นให้งางางาหักก็ซื้อเนาะ บ่ได้ลมงาหักก็ซื้อครับต้นนี่ต้นไส้โอ้นี่ครับนี่นี่นี่ ต้นไส้ตัวนี้บ่แม่นพร้อมๆโบสถ์ผมบ่ครับต้นนี้ นะครับลม ก็บ่ได้เสียหายหลายปานใดเนาะ ลมทับหลังคาโบสถ์นะครับนี่ ทางแสนทางผู้ซวยเพิ่นกำลังสิตัดออกอยู่นะครับนั่นนะ ครับ อืมต้นโพธิ์ตัวนี้เด้ ต้นโพธิ์ตัวนี้มันแห้งตายบ่ โอ้ครับ ต้นโพธิ์ใหญ่ตัวนี้เกิดแตะกอนวัดผมได้นี่ ครับ นี่เลื่อยนะครับเตรียม เตรียมมาเฮ็ดได้ตัดต้นไม้ครับ นี่คือบริเวณ ภายในวัดนะครับก็มีต้นไม้ล้มเสียหายเป็นบางส่วนนะครับ โอ้ต้นโพตัวนี้เป็นต้นโพที่ ปีมหันทั้งพ่นในตายเลยครับมันแรงโดนบ่เหรอ โอ้ตาสีได้ครับต้นโพต้นนี้ ต้นโพอยู่วัดมีสองต้นนะผมจำได้นะครับ ต้นหนึ่งอยู่ทางเขาทางนั้นครับใหญ่แต่ผมเป็นเด็กน้อยนี่ ใหญ่เป็นตาย่านครับไม่ต้นนี้ต้นร่องมาอีกนี่ นี่ก็เริ่มตายนะครับนี่ ต้นไม้นี่นะครับนี่คือบริเวณวัดนะครับนะ รู้สึกว่าสิหกลุงลั่งแล้วครับนี่ <laughs> งาไม้ล่ม วันสามวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับ พายุลมแห้งมากครับ บัดนี้สิพาไปเบิ่งโรงเรียนนะครับเนาะว่าโรงเรียนเพิ่นก็ว่าเสียหายคือกัน เงาคามครับลมแห้งเตือนด้วยครับเงาคามลมนี่เนาะ อ่าบัดนี้สิพาไปเบิ่งทาง โรงเรียนนะครับเนาะ ว่าโรงเรียนหลังคาโรงเรียนออกหลายครับออกเป็นแผงเลย แรงมาโดนๆฝนมาทีนึงบัดลมแห้งซ้ำพี่น้อง ว่าจะมีฝนมา เดี๋ยวนี้ก็ลิ้นอยู่ครับลิ้นตกปักแป๊กปักแป๊ก ฝนลอยลิ้นครับ แม่จังหันกำเพนกำลังสิเข้าบ้านครับนะนี่ บ้านปลาขาวทัศศิลาบ้านเดียวกันครับ แถวนี้หาชุมชนครับนี่หลังคา เขาไม่ใช่สารครับหลังคาเราหลังคาเฮี้ยนเลย พังมาเลยครับนี่ อันนี้บ่ออก นี่ครับโรงเรียนครับ โรงเรียน บ้านปลาขาว ครับโรงเรียนนี่ครับอันนั้นทั่วเรียนอยู่นี่นะครับเนาะ โรงเรียนนี่ก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาสครับเนาะ มีหอมสาม โอ้นี่ครับศาลา หลังคาออก นี่อาคารหลังนี้อันนั้นเรียนครับนี่ หลังคาหลังนี้อันนั้นเรียนอยู่นี่นะครับ นี่ครับนี่โอ้หลังคาเพิ่นออกนะครับเนาะ โอ้หลังคาออกหลายในความรับความเสียหายหลายครับ หลังนี้ก็ออกครับหลังนี้ก็ อันนั้นเรียนอยู่สองหลังไงครับเนาะ สองหลังนี่อันนั้นอันทั่วเคยเรียนนะครับเนาะ ส่วนหลังนี้ก็เป็นอาคารสร้างใหม่นะครับเนาะมสองมหนึ่งมสองมสามครับสร้างเพิ่มขึ้นใหม่ ทางลงพอช่ำ ทางลงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่ออกหมดหลังคานะครับนี่ เกียงอับฮับ ทางโรงอาหารมันใด ทางโรงอาหารบ่ออกนะครับเนาะ บ่ออก ก็ถือว่าได้รับความเสียหายประมาณหนึ่งนี่อาคารหลังใหม่สร้างใหม่นะครับเนาะ แถวนี้สร้างใหม่ครับนี่หอสมุด นี่โรงอาหารครับ หาชุมชนครับเรียนอยู่โรงเรียนนี่มีหาชุมชน อยู่ติดติดกันเนี่ยนะครับเนาะ นี่ห้องดนตรีนะครับ นี่เพิ่งสร้างอาคารหลังใหม่มั้งครับเนี่ย อืมสร้างอาคารหลังใหม่ นะครับความเสียหายของโรงเรียน นี่คือรั้วโรงเรียนนะครับ ด่านนี้คือด่านที่ตะวันตกนะครับเนี่ย ท่าเรียนอยู่นี่ขนาดทางทิศตะวันออกครับ โอ้ หลังนั้นออกเหมือนแล้วต้นนี่ไหม หลังที่สองออกเหมือนเลยครับ โรงเรียนบ้านปลาขาวไซสุวิทย์ ครับสำหรับที่ท่านที่เขามาบ้านปลาขาวกะ สัญลักษณ์เพิ่นก็คือนี่นะครับนี่ รูปปลาตัวบักใหญ่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะข้าขึ้นไปเบิ้งนะครับ รูปปลาขาวครับ สัญลักษณ์ เขามาบ้านปลาขาวต้องเห็นรูปนี้แหละครับนี่เห็นรูปนี้นะครับเนาะ ปลาขาวโรงเรียน โอ้เฮ้ยหลังนี้ออกหลายครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาเบิ้ง เบิ้งโรงเรียนก่อนนะครับนะเบิ้งมุมทางโรงเรียนก่อนนะครับเราจะพาเบิ้ง เข้าไปเบิ้งในบ้านนะครับ ว่าหลังไหนเสียหายแน่นะครับเนาะ ก็สิอาจสิเบิ้งบ่ได้บ่ทั่วถึงนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ครับ ของเก่าของโบราณนี่สิเอาไว้ในนี่ครับเอาไว้ในผลิตภัณฑ์ครับเนาะ อยู่ใต้นี่สิมี พวกของเก่าโบราณนะครับ นี่มุมสูงครับ มาเบิ่งมุมสูงบัดนี้ อืมหลังหนึ่ง หลังแรก หลังแรกออกด้านหน้าบ่หลายแต่ว่าหลังที่สองน่ะ อาคารหลังที่สองนั่นออกหลายครับ ออกหมดเลย หลังแรกหลังที่สองนี่เก่าแก่กว่าหมู่นะครับอยู่นี่เนาะ อาคารเก่าแก่เลยครับผมเรียนอยู่นี่นะครับ หลังแรกหลังที่สองนะครับ ปหนึ่งปสองปสามปสี่เรียนอยู่หลังแรกครับปห้าปหกเรียนอยู่หลังที่สองครับ ออกหลายครับโรงเรียนปลาขาวครับ หลังไม้นี่บอกนะครับหลังไม้บอก มุมสูงครับ ผมขึ้นมายืนอยู่เทิงพิพิธภัณฑ์ปลาขาวนะครับเนาะ นี่ครับ ผลิตภัณฑ์นี่ครับผลิตภัณฑ์ปลาขาวนะครับ สัญลักษณ์บาทปลาขาวคือปลาขาวตัวเป็นไงครับอยู่ข้างล่างนี่สิมีของเก่าแก่หลายแนวครับนี่ ใครอยากมาเยี่ยมมาชมของเก่าแก่สมัยโบราณนี่ว่าสิ เป็นของ ทำมาหากินหรือเครื่องใส่เครื่องซอยนะครับของเก่าๆเพิ่นยัดไว้ในนี่มันนะครับเนาะ อันนี้ก็ธงหน้าครับหน้าย่ายวัด หน้าทิดโกเนี่ยครับกำลังหาจ้างหมูดำหน้าครับนี่ มันหาให้มันจ้างดอกครับนี่เจ้านี่ส่วนมากสิหาพี่หาน้องมันดำครับนี่ มีธงเดียวเนี่ยครับดำหน้าบ้านปลาขาว <laughs> อันไอ้ที่เห็นนี่คือบ้านโนนสูงนะครับเนาะ ชุมชนบ้านโนนสูงครับ เราโซนทางพุ่นนี่เป็นบ้านทุ่งน้องนะครับ บ้านทุ่งน้องที่อยู่ติดน้องนะครับหาชุมชนอยู่น้ำกันนะครับเนาะ สมัยตะกี้กับบ้านเป็นบ้านหนึ่งบ้านเดียวต่อมากอ่ะเพื่อความเจริญก็แยกเป็นหมู่บ้านมาตาโดนแหละครับ อ่านี่ครับ ได้ยินข่าวว่าบ้านทุ่งน้องครับเสียหายหลายครับหลังคาสังสีพังหลายครับผมแลนผ่านมาเสา บางหลังแถบบ่เรืออย่างเลยครับแห้ง สี่ห้าปีขึ้นหลังหันบ้านทุ่งน้องกันแล้วผมกระทบหลายครับพายุแบบเดียวกันครับ อันนี้ฝนพายุอย่างดอกครับเดือนสี่เดือน แปดเดือนสิบแล้วยังสิมีพายุแห้งอยู่นะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ลมแห้งเด้เมื่อคืน ลมแห้งแต่บ่ถึงกับ อิหยังออกนะครับเนาะนี่ครับ นี่หลังนี่ของหลังของนายสะคอนครับนี่ หลังของแม่ศรีญานะครับนี่โอ้ ระเบียงออกหมดครับหลังนี้เราติดโรงเรียนนะครับเนาะ นี่ออกหมด นี่ป้าย โรงเรียนนะครับพังหักนะครับ <laughs> อ่านี่ครับหลังนี้ออกหมดเลยครับดิ ทางระเบียงโซนนี้ทางไปหาขั้วนี่ครับนี่ เกี่ยงอับหับเลย เหลือแต่เฮี้ยนหลังหลังใหญ่เพิ่นนะครับนี่อันนี้ของเฮี้ยนของนายสาครนะครับนี่ ออกเกี่ยงอับหับเลยทางนี้ กำลังซ่อมแซมครับ ประตูหน้าต่าง ออกมันกำลังเริ่มซ่อมพอได้อยู่นะครับนั่น สภาพครับครัว เห็นแต่เสาสี่ขีดเดกระดาอยู่ ลมมาทางนี้เนาะ ลมมาทางนี้มันก็ตำตึงหมดแล้วนี่ครับนี่รับลมก่อนหมู่ครับนี่เนี่ยหลังนี้ รับลมติดจากโรงเรียน จากนี้ไปกับไปพัดโรงเรียน นี่ครับสภาพ ไปพัดหลังคาโรงเรียนออกครับจากนี้ไป เฮียนนายสาคอนครับเนาะนี่ กำลังซ่อมแซมอยู่ นี่หลังนึงครับ ได้รับผลกระทบ โอ้นี่ทางขั้วเพิ่นออก แหลนจังปางกันตัวนี้เนาะ ออกส่วนขั้วเนาะหลังไงบอกเนาะ อันนี้เฮียนนาย เปิก พ่อค้าขายมีดครับนี่ นี่เขาครับยัง
เจียวกะปิ
<laughs> เออนี่ครับแปลนจังปางเลย <laughs> นี่เห็นดาวเลย นี่ครับทางพยาบาลเพิ่นก็มาแล้ว จดมารายงานแล้วเนาะรายงานส่ง ตำบลอำเภอแล้วครับเนี่ยนะครับ นี่อีกหลังนึงนะครับเลยเพิ่มผลกระทบออกบ้านหลายครับเนี่ย สมพักเซียน
ผมว่าแป้นตัว
สมพักแป้นกับแก้วกะปิโอ้ยแก้วปลาเด็กบองเหรอสมพักแป้นไหม
อืม มักแนวนี้
เจ้าของเฮียนเพิ่น
<laughs>
ออกเฮียนเพิ่นออกครับนี่ ได้รับผล เดี๋ยวคนเดือดร้อนจากพายุอหย่างบุมีแต่พายุฝนมีหน่อยๆ
พายุอหย่างบุโควิด
พายุโควิดดิ
<laughs>
พายุมีแต่อันมีแต่พายุอีหลีเด้ ลมจนเฮียนคนออก นี่ครับออกผู้หลายก็มีผู้น้อยก็มีนะครับเนาะนี่ บ่ได้ไปขายมีดตัวมื้อนี้
ว่า
อืม ทางนี้เราออกติ
เออของข่อยน่ะ
<laughs> นายมองหลักพนมเขต นางปื้อ เราออกครับผมเราเราออกมาเล่นวะ
แม่นนี่เด้ไม้กับสังกะสี
มี โอ้เนี่ยหลังสี
มันหอบมาไว้หนทางเพีย
สังสีกองออยอยู่ เขาเขาบ่มีเขาตีบ่เปียกตี
เขาเอามาตากทุกข่อยเอามาไว้ในเฮียน
ใส่เขา
เอามากองไว้ในเฮียน
อืมนี่นี่นี่ครับอันนี้ เราเพิ่นออกหมดโอเพีย
ตาก ตากไว้หมู่บ้านหมู่บ้าน้
โอ นี่เขาเนาะ เอาเขาลงมาไว้ในเฮียนตากแล้วมันบ่
ตากแล้วตากหมู่บ้าน
อืมตากแล้วครับบ้านหลังนี้ออก ออกเหล้าครับบ้านหลังนี้ เหล้าออก ไปเบิ่งไปเบิ่งเหล้าเพิ่นยกไอ้ มันยกหลังคาไปหมดเลย โอ้เข้ากับของงวด ติดกันเนาะ <laughs> เห็นแต่ตัวเรานะครับ เห็นแต่ตัวเรา อันนี้ก็ได้รับผมต้นไม้นี่ก็ล้มมาใส่นี่เนาะ ต้นไม้ก็ล้มมานี่ โอ้แห้งเติบไปแล้วครับนี่ เราออกเกี่ยงอภับเลย นี่หลังนี้ก็ออกครับบ่หลายครับออกสองสามแผ่น ครับ นี่เฮียสร้างซ่อมนี่ก็ออกเพิ่นว่า ออกที่สองสามแผ่น ราคาออกหลายบ่ อ๋อออกสามแผ่นที่หลังนี้ออกสามแผ่นนะครับเนาะ อาจจะพาแลนเบิ่งรอบๆบ้านนะครับเนาะ นี่คือด้านนอกบ้าน ถนนเส้นรอบบ้านนะครับเนาะ สีหกๆแน่จักน้อยครับนี่ หลังนี้ออกบ่อ หลังนี้ก็ออกอยู่ครับผมบ่ออกสองสามแผ่นเพิ่นว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็สิซ่อมไว้ตั้งมื้อวานแล้วเนาะครับเนาะซ่อมไว้แล้วล่ะ เกิดความเสียหายบ่หลายปานใดเนาะครับเนาะ อืม ฝนตกมาน้ำไหลทางสุดครับนี่ ทางสุดนี่แก้ไขบ่ได้จักเที่ยครับสุด นี่ครับนี่ มันต้องเฮ็ดดีกว่านี้นะครับเนาะ เพราะว่าน้ำมันผ่านลงมานี่ครับ น้ำผ่านลงมานี่ แค่ในขาดสุดปีครับ ถ้ามีฝนมีน้ำไหลนะครับ ผ้าแลนเบิงเสียนรอบบ้านนะครับเนาะนี่รอบบ้านมา นี่รอบบ้านทางใต้ทิศใต้นะครับเนาะนี่เส้นนี้ ทางด้านทิศใต้ ตะกี้หกขึ้มแล้วครับนี่ สมุดแปลนเหมือนโอ้ต้นยังหักนี่ ต้นผักชีเล็กนี่หัก ผักชีเล็กหัก นี่สวนไฟวี ท่านี้ที่ลาดพัสดุอันนี้ก็หักคือกันต้นไม้เนาะ ที่ลาดพัสดุที่ของโรงเรียนครับนี่ ราชพัสดุ ด้านนี้คือสิบออกนะครับนี่ยังเห็นเป็นหลังคาดีๆอยู่ส่วนหลังอยู่นี่ ด้านนอกบ้าน นี่ก็โล่งข้าวปุ้นครับนี่ โรงขนมเส้น อยากกินข้าวปุ้นก็มาสั่งเอาครับนี่ เป็นการเป็นงานเพิ่นก็บีบขายครับนี่มีเรื่องข้าวปุ้นนายหนมพระกาเนปะ โอ้บักฮุงตัวนี้ไหม บักฮุงตัวนี้อู้หน่วยดกอะ มีบักฮุงบักฮุงงาครับนี่อยากเดี๋ยวพันเหมาด้วยครับนี่บักฮุงงามีงา นี่ครับเส้น เส้นไปนี่รอบบ้านครับนี่ นี่จะออกไปตรงหน้านะครับนี่ แถวนี้คือบ่ออกครับนี่ บ่ออก มีแต่ต้นไม้หัก ซื้อๆนะครับเนาะ ถ้าไปเส้นนี้บ้างครับ เส้นผ้าบ้านเส้นนี้เส้นหนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้แถวนี้ ต้นไม้ออกซื้อต้นไม้ล้มซื้อครับนี่ นี่ต้นไม้ล้มต้นไม้โค่นซื้อ ต้นย่อม
นะครับโอ่งอ่างกระถางปลูกต้นไม้ลายมังกรขาย
โอ้ โห นี่หลังนี้ต้นม่วงต้นม่วงโค่นครับนี่
ซื้อกันวันนี้นะครับเซ็นกันวันนี้ปีหน้าค่อยมาเก็บตังค์กันนะครับ
ต้นม่วงโคนนะครับตัวนี้
กระถางปลูกต้นไม้
ต้นโคนใส่โอ่งใครอยู่โอ่งบ่แตกเนาะ
นะครับ
โอ่งบ่แตกหลังคาบ่ออก
ฝากมือเรียกกันได้เลยนะครับโอ่งอ่างกระถางปลูกต้นไม้ลายมังกรขายเซ็นนะครับ โอ่งอ่างกระถางปลูกต้นไม้ลายมังกรให้เซ็นกันนะครับ ยกมือดับฝากมือเรียก
รถมาขายโอ่งพี่น้องพอดีก็ฝนตกลงมา
อ่าง
รถมาขายโอ่งนี่ร้านก๋วยเตี๋ยว
มังกรขายเซ็น
โอ้อันนี้ก็ ต้นม่วงตัวนี้ก็ล้มลงครับเอ็นลงมาเขาเจ้าตัดเลยนี่
ค่อยมาเก็บตังค์กันนะครับ
เฮียนไม่ใหญ่นางอันนี้
มือดับฝากมือเรียก
นี่เฮียนไม่ใหญ่ป้อต้นคูนหัก
ปลูกต้นไม้
เฮียนไม่ป้อต้นงาคูนหักนะครับ โอ้อันนี้ เฮียนผู้ใหญ่สู้ ผู้ใหญ่เก่าครับหลังคาออกครับหลังคาออกหลายอยู่นี่เฮียนหลังนี้ เฮียนผู้ใหญ่สู้ครับนี่ ลูกสาวเพิ่นขายของนะครับ ขายเครื่องเบ็ดเตล็ดนะครับ ได้โยนได้กิน หลังนี้ออกหลายเติบ แล้วผมเสียหายหลายเติบนะครับนอกจากของคนนอนอยู่หน้าคุณ <laughs> มีแต่ลูกไผ่ลูกเขยครับขายของอยู่นี่ แวะมาเส้นสร้อยเส้นนี้บ้างนะครับเนาะ ว่าหลังนี้ก็ได้ยินข่าวว่าออกได้นี่ เฮียนไฮออนพยายามหน่อยนี่ครับ มีคนอยู่เฮียนบ่บู้นี่ครับนี่ นี่ มีดอกเปิดเฮียนไว้อยู่นี่เนาะ โอ้เฮียนหลังนี้ก็ได้ข่าวว่า ออกหลายอยู่เด้ครับนี่ นี่เฮียนหลังนึงนะครับเนาะ นี่ออกโอ้ออกเพิ่นกำลังมุ่งขึ้นมาใหม่ตัวนี้ นี่เฮียน ไม่อ่อนพยายามหน่อยครับเนาะ ต้นกล้วยล่ม แถวนี้ก็มีออกเล็กน้อยนะครับเนาะ ออกเล็กน้อยแถวนี้บ่หลาย ก็สอมแซมไปแล้วเนาะครับสอมแซมไปแล้ว มีต้นไม้โคนต้นไม้หักต้นหมอกต้นม่วง หักกันแล้วเน่านะครับ โอ้ต้นพร้าวหัก
ไปอยู่นำพ่อใหญ่นีโน่ เราจังเว้าม่วนเด้อ ได้ยินบ่
โอ้ต้นอยู่ต้นหักตะยานแท้ อันนี้ก็คอกงัวเพิ่น เฮ็ดไว้นำสวนติดบ้านครับนี่ สวนติดบ้าน ทางนี้มีต้นคูนต้นไม้ต้นคูนลมนะครับ โอ้ต้นอยู่ต้นนั้นลมหักหักครึ่งนะครับนั่น ต้นอยู่ต้นนั้นหักครึ่งเลยโอ้ตาย่าน ขอกขอกงัวขอกเฟี้ยงก็ออกครับหลังคาออกเนาะ แถวนี้ก็มีออกเล็กน้อยครับนี่ อันนี้คอกรถเพิ่งพังไปเลยนะครับคอกรถเนาะ ของรถข้างในดำนะครับเนาะนี่ นี่ของเฮียนแม่ใหญ่ใบเอื้อยกุล นี่ก็ออกครับ หลังคาออกคือกันนะครับ เฮียนเอื้อยกุลหลังคาออกนะครับ แต่ออกบ่หมดเนาะครับออกก็มีความเสียหาย บางส่วน ทางนี้ออกบ่ทางเฮียนอบต ประทวนปตโจบอออกครับ ทางนี้ยังดีอยู่ แถวนี้อย่าบอออกครับ อืม ต้นไม้ต้นท่าน เฮี้ยนพ่อค้าแม่ค้าบัวลอย ต้นไผ่ต้นท่านเอ็นเลย เฮี้ยนพอมหาครับเนี่ย พอของมหาจ่อย นางบัวลอยเถาจื้อ บ่ออกครับท่านี่ก็บ่ออก มีแต่ต้นไม้เอ็นต้นไม้โคนที่ซื้อนะครับเนาะ นี่ก็บ่ออก โค้งขึ้นมีเฮี้ยนแล้วครับบัดนี้ ครับมันนี่ก็อารันทั่วกับผ้าพี่ประนอง ทั่วเบิงบ้านเจ้าของครับบ้านปลาขาว เรื่องเวียงยาเพลงงวดที มีความเสียหายบางส่วนครับเนาะ บางหลังก็บ่ เสียหายยังดีๆครับก็มีเป็นบางส่วน ส่วนเสียหายหลายก็ มีนะครับเนาะ โรงเรียนก็เสียหายวัดก็ ต้นไม้โคนหลายครับเนาะ
ครับเดินทางมาถึงท้ายคลิปนะครับเนาะ หลังจากอนันต์ทั่วภาเบิงความเสียหายของหมู่บ้าน ซึ่งได้รับผลกระทบจากพายุซินลากูเนาะครับเนาะเพิ่นพัดเข้ามาถล่มวังแรงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะครับเนาะ พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ